สวัสดีครับ พบกับ Car of No กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไร เชิญรับฟังกันได้เลยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ช่วยกันกดแชร์กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ Toyota Vios เป็นตระกูลรถที่ Toyota ออกแบบมาเพื่อแทนที่รถรุ่น Soluna เริ่มผลิตรุ่นแรกในปีพุทธศักราช สองห้าสี่ห้า โดยจัดเป็นรถขนาดเล็กมาก หรือ Subcompact Car โดยทั่วไปจะนิยมนำรถ Vios ไปใช้งานเป็นรถยนต์ส่วนตัว และมีการนำไปปรับแต่งและใช้เป็นรถแข่งอยู่บ้าง Vios เป็นคู่แข่งทางธุรกิจกับรถยนต์หลายรุ่น ที่สำคัญสำคัญคือ Honda City ด้วยความที่ถูกออกแบบมาให้เป็นรถส่วนบุคคลขนาดเล็กราคาถูก Toyota Vios โฉมแรกนี้ผลิตในประเทศไทยที่โรงงาน Toyota Gateway จังหวัดฉะเชิงเทรา โดยรถ Vios โฉมที่หนึ่งในประเทศเหล่านี้จะใช้เครื่องยนต์ หนึ่ง เอ็น แซด เอฟ อี ความจุ หนึ่งจุดห้า ลิตร มีตัวถังแบบเดียวคือแบบซีดานสี่ประตู โดยในระยะแรกในประเทศไทยจะจำหน่ายในชื่อ Toyota Soluna Vios เพื่อแสดงว่าเป็นโฉมใหม่ของ Toyota Soluna และยังได้ Britney Spears มาเป็นพรีเซนเตอร์ แต่ต่อมาจึงได้ยกเลิกชื่อ Soluna เพื่อทำการตลาดในชื่อรุ่นชื่อใหม่คือ Vios โดยมีชื่อเล่นที่คนไทยมักจะเรียกกันว่า Vios Britney ตามชื่อพรีเซนเตอร์นั่นเองครับ รายละเอียดทางเทคนิค ยาว สี่พันสองร้อยแปดสิบห้า มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบห้า มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบห้า มิลลิเมตร ความยาวช่วงล้อหรือ Wheelbase สองพันห้าร้อย มิลลิเมตร ความกว้างช่วงล้อหน้า หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร ความกว้างช่วงล้อหลัง หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ มิลลิเมตร ระดับต่ำสุดจากพื้น หนึ่งร้อยสี่สิบสาม มิลลิเมตร น้ำหนักรถ เก้าร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งพันห้าสิบ กิโลกรัม ความจุกระโปรงท้าย สี่ร้อย ลิตร รัศมีวงเลี้ยวแคบสุด สี่จุดเก้า เมตร ใช้เครื่องยนต์ หนึ่ง เอ็น แซด เอฟ อี แบบ สี่ สูบเรียง Double Overhead Camshaft สิบหก วาล์ว พร้อมระบบวาล์วแปรผัน วี วี ที ไอ ความกว้างกระบอกสูบ เจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร ระยะชัก แปดสิบสี่จุดเจ็ด มิลลิเมตร ปริมาตรกระบอกสูบ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ซีซี อัตราส่วนกำลังอัด สิบจุดห้า ต่อ หนึ่ง แรงม้าสูงสุด หนึ่งร้อยเก้า แรงม้า ที่ หกพัน รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบสอง นิวตันเมตร ที่ สี่พันสองร้อย รอบต่อนาที ความจุถังน้ำมัน สี่สิบห้า ลิตร ระบบขับเคลื่อน เกียร์อัตโนมัติ สี่ จังหวะแบบร่องตรง ควบคุมด้วยคอมพิวเตอร์ Super อี ซี ที ระบบช่วงล่างหน้า อิสระ MacPherson Strut coil spring พร้อมเหล็กกันโคลง ระบบช่วงล่างหลัง คานบิดแบบ อี ที เอ Beam พร้อมเหล็กกันโคลง ระบบเบรก หน้าดิสเบรก พร้อมครีบระบายความร้อน ระบบเบรกหลัง ดิสเบรก และดรัมเบรกในรุ่น J ขนาดยาง หนึ่งเจ็ดห้า ทับหกสิบห้า อาร์ สิบสี่ ในรุ่น J และรุ่น E และ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ทับห้าสิบห้า อาร์ สิบห้า ในรุ่น S ข้อดีของ Soluna Vios โฉมบริตนี่ก็คือ พวงมาลัยแม่นมาก ช่วงล่างค่อนข้างดี และน่าจะเป็น Vios ที่ช่วงล่างดีที่สุดในทุกๆโฉม คันเร่งค่อนข้างโอเค เครื่องทนมาก ค่าดูแลรักษาและอะไหล่ค่อนข้างถูก และมีแพร่หลายมากครับ ข้อเสียคือพวงมาลัยค่อนข้างเบา ช่วงล่างอาจจะกระด้างไปบ้าง และค่อนข้างร่อนในช่วงความเร็วสูง วัสดุยังดูราคาถูก เรือนไมล์ที่อยู่ตรงกลางทำให้บางคนไม่ชิน และอาจจะต้องระวังรถที่เคยติดแก๊สมาด้วยครับ ราคามือสองตอนนี้ประมาณแสนกลางๆ ถึงสองแสนต้นๆ ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและสภาพรถครับ ถ้าถูกใจโปรดกดไลค์ ถูกใจมากมากโปรดกดแชร์ ก็จบกันไปแล้วนะครับ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไร โปรดติดตามกันด้วยนะครับ